อืม
ที่ไปเปลี่ยนเป็นสามจากสามจีเป็นสี่จีแม่โทรถามพ่อ
กูไปเราอาเกมิน
รอก่อน
โอ้มีโคเด็กด้วยเหรอ
กูบอกรอก่อนไม่มีใครรอกูเลย
คนเด็กอะไร สกิลสอง
เหรอ
กูว่าเป็นไงเป็นไง
อย่างแรงอ่ะ
เล่นกับใคร
ดูนะอย่างแรงเลย
นั่นกับบอม
เอ้ามัน
บ
ไม่ทันละ
กลับเถอะ
อมเป็นไง
โคตรล้าเลย
ถามเพื่อนที่ประกาศผลเมื่อไหร่มสวอ่ะ
อืม
วันที่ห้าสิบครับ
วันที่ห้าสิบ
ใช่ ฮะ
มาบอกวันที่ห้าสิบ
วันที่อะไรห้าสิบหรือวันที่ยี่สิบ
ห้าสิบแบบ
วันที่ห้าสิบที่ไหนบอม
ออกเลยวันที่ยี่สิบเก้าครับ
โกหกแม่นะเดี๋ยวโดนตีนะบอม
ตีตีไม่โดนนะ
โดนแน่เลยวันที่สามเอ็ดไปเปล่าลูกไปเปล่า
ไม่ <laughs> ผมไม่ได้ไป
เอ้าบอมไม่ได้ไปบอมทำไมบอมไม่ไปอ่ะลูก
วันวันไหนนะครับ
สามเอ็ดเนี่ยเขาต้องไปประกาศอ่ะบอม
อ๋อผมไม่ได้ไปซ้อม
ถ้าไม่ไปฟ้องเราก็ไปเอาจากพัฒนาการนี้ก็ไปได้ลูก
ไปได้
ก็ได้อะ
เออ ก็ไปถ่ายรูปกับเพื่อนดิลูก
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
แค่นี้ก็แทงแล้ว
ถามบอมสอบได้ไหมล่ะไปน่ะ สอบมสว
ไม่ได้ขอขอ เราเรา
แก๊งแก๊งแก๊ง
สูงโย
<laughs> ดึกโน่นกัน
แกงอีกแล้วเหรอ มันจะแกงทุกงานเลยไหมเนี่ย
น้ำอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
ป้อมล่างโดนแน่เลยเดี๋ยวดู
ไทยพี่สาวก็อยู่นั่น
ตรงนอแมทอ่ะ
ไม่ไปสอบไหนเลย
แก๊งแก๊งแก๊งเอา
คุณแกลุกกันไม่ไหวคุณพ่อ ทุกวันนี้แกต้องเอาลูกสองคนมาทิ้งไว้คอนโดให้ลูกอยู่กันสองคน
แข็งร่าง
แล้วแกก็ทำงาน
โอ้ยจะตาย
ไม่บินได้
ตายเถอะ
พยาบาลมาอยู่
รอรอ
พยาบาลเหมือนส่งเสริม
ไป
นั่นไง
สุขภาพ
กลางกลาง
แก๊ง
เจ็บเก
เอาลูกมาทิ้งไว้
เออ
ให้จังลูกอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งไปเจอกันกับลูกเสาร์อาทิตย์อะ
โหดึงก็พลาด
ลูกก็ไปรับลูกกลับมาอยู่
สเต็ป
โอ้โห
บ้าน
ด้วยผิวผิว
ผิวอะไรจะตายอะ
คิวเฮียไม่โดนเลยสัตว์
แล้วทำไมมันไม่ วะ
เอาไว้นั่นแหละแม่ใส่ถุงให้ น้องต้องหัดทำเองงั้นน่ะลูกเดี๋ยวแม่จะซักรองเท้าน้องต้องทำเอง
ข้ออ้างเยอะอย่าพูดมากเลย
น้องดูดนมหรือยัง นี่น้องไปยืนข้างพ่อที่สูงขนาดไหน
เดี๋ยวไปสนใจมุกแบกเราโดด
ตูดเปียกไปเลย นี่หนู
เออ
ตูดเปียกไปเลย เปียกไปเลยเชือกมัดเชือกจ้ายืนกับยืนกับพ่อดูสิยืนกับพ่อดูสิเขาบอกว่าสูงร้อยสี่สิบแปด ก็จะสูง
แก๊งกลางเปล่าฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยพ่อเมื่อวานอยากกินไก่
ฮัลโหล
เปล่าเปล่า
คุณแม่บอกคุณแม่ไม่มีตังค์ แม่มีตังค์ที่ไหนลูกค่าหนังสือหนูยังไม่ได้จ่ายเลยต้องขอคุณพ่อ หมื่นหนึ่งค่าหนังสือ ถ้าหนังสือแบบไปจ่ายแล้วหนูจะได้เอาหนังสือมาให้ลูกอ่านไง วันนี้หนูที่สองเขาก็หนังสือออก นอนจำนมทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยสเกลโด
โอ้ย สองขวบครึ่ง
โด
จนหมอบอกว่าคุณแม่ไม่ได้แล้วค่ะมันมีแต่น้ำแบบ
ไปแล้ว
เขาก็เลยไม่ค่อย
เอาป้อมต่อเลย
มาดิ
เมษาลูกใช้เยอะนะพ่อนะลูกลูกชายต้องเรียนคณิตศาสตร์เดี่ยวนะนั่นน่ะภาษาไทยเดี่ยว
สตาร์เบอร์สตรีมอู้จู จู จู
อาทิตย์ละพันให้เขาอ่ะ
จูๆแล้ว
คณิตศาสตร์มันเรียนเรียนเรียนกับเพื่อนเลยนะ
เร็วๆนะสายฟ้าฝ่า
โอ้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 
ให้ออกมาก่อน
อยากเอานะ โอ้ยเอาตายเลย
เอาบนดีกว่า
คุณยาย
เอาบน
ยายยายตลก ได้
แหม
ยาย
อุ้ยจุ๊บ
ได้
ไม่เอา
เขาเลยแกล้งถาม
วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยว
จะนอนสอง
เอาวิ่งไปดิ
ผมตัดให้
คืนหรือเปล่าคะคุณยายบอกว่านอนคืนเดียวเดี๋ยวคุณยายงอแงอยากกลับบ้านไม่ว่าสองคืนก็ได้ หนูถึงว่าลูกจองไว้คืนนึงไว้เที่ยวหน้าคุณยาย
เดี๋ยวก็ตายหรอกเดี๋ยวเขาก็เอา
เออศัตรู
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ากลับพาแม่ซื้อปลาทูคอหักเลยนะ
เพิ่งโดนซูมตายไปเนี่ยเอาดิ
เอาประตูมันเราผ่านทางนั้น
มีฟินด้วยเหรอ
เอาสเกลไง
หน้าเก๋าเพิ่งสูงเหมือนเมื่อกี้
ไปซื้อมาทอด
เออซูมไม่เข้าด้วย
แต่หนูไม่ชอบปลาทูตัวเล็กนะพ่อปลาทูแท้ปลาทูตัวเล็กปลาทูแม่กลอง ลูกไม่ค่อยชอบมันแห้ง แต่มันจะหอม ก็เอารถแม่ไปนะดาวเนาะบอกไม่เอารถคุณยายไปไม่ได้เพราะน้องผึ้งไปด้วยเพราะว่าตอนนี้น้องผึ้งตัวใหญ่จะนั่งรถบัส
แม่งเดินตามกู
ไม่ได้ละ
ฮะ
ถ้านั่ง
รีบดันจบเอาแรงเลย
คุณยายนั่งหน้า หรือว่าถ้าไม่เอาน้องผึ้งไปนะถ้าน้องผึ้งไม่มามารัด หนู น้องเค้กไม่ได้เลย
กราฟ
น้องกี้ไม่ได้
โหแม่งอวดอวดไม่ได้อะ
คราวนั้น ให้คุณยาย
บอมบอมดูบอมดู
นั่งสามคนน้องกี้มานั่งกับหนู เป็นแย่
<laughs>
เป็นพาเต็มที่มานั่งตรงกลาง แต่สบายสบายเดียว
เฮ้ยมันวาง
มาเด้ดันเด้
ไปหามีเหรียญเว้ย
เบนซังโอ้ยไม่โดน
พ่อเออเหรียญมันจะไม่หลุดไปของเขาน่ะ
ไอ้เหี้ยโดนป้อมยิงเกือบตาย
เกือบ
เล่นจัง
เล่นอะไร
โอ้โหยอมแพ้เลยเหรอ
ยอมแล้ว
ก็ดูป้อมดิ
เอาว่าเอาเดนะว่าเอา โอ้
ตายอะฮะ
โอ้โหพึก วางสว่านปั๊บแม่ง อันตีอะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้โห
เอ้า
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ยไม่เอาวะ ไม่มาหัวเพื่อนวะ ไปไหนอ่ะโอ้โห
มันเด็กน้อย
เหี้ย อันอยู่เหรียญติมันก็ยกเลิกอ่ะให้กูทำไงไอ้ควาย
รอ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 
<laughs>
ก็เดินดิ
เดินก็ยกเลิกป่ะวะ
ก็เดินแล้วไง เดินไปไม่ทัน
อู้ เงี้ยเงี้ยแหละ
โอ้ไอ้เหี้ยทีมึงดึงว่าวยังไม่ให้ใครเขาว่างเลย
ดึงเปล่าผมดึงไม่ได้
มึงดึงไม่ได้เหี้ยอะไรมึงว้าไปมึงก็ตัดไม่โดนไอ้สัตว์
ผม ผมอ๋อต้นไม้นึกว่า
หาข้ออ้างอยู่ใช่ไหม
นึกว่าเป็นเนโว
มันดึงไม่ได้ดิมันไม่มีว่าวอ่ะ
นี้ดิ
พ่อใช้ รองเท้าไม่อันไหนไม่ใช้ จะได้เก็บนะ
ไปไปอออ
ออล่างนะ
เฮ้ยมันออกกลางมันออกกลาง
โอ
มันออกก้ลาง เฮ้ยมีไอเปล่า
รีบเอ็นดีกว่ามั้ง
ออกไอมามาฆ่าสมิงสไนบ้าง ไปมาฆ่าสเกล
ไปดิอยากเอาก็เอาดิรอเลยล่ะ
เอาดีใครตันนะใครตันได้ก็เอาดี
ค่ะ
เอาดี
โอ้โหพึก
ทริปเปิลลาสสกิล
ยู
ถามบอมบอมเอาที่ไหนทีนี้
บอมถ้าติดทุกที่จะเอาที่ไหน
เอาทุกที่เลย
โอ้ แยกล่างไง โรงเรียนไหนถามแม่หรือยัง
วันวันจันทร์ไปบดินทร์วันอังคารไปจ้า วันวันวันพุธไปมสว
เขาบอกแยกเป็นวันๆนะ
พอทุกที่
ทำเป็นกิ๊กเลยนะบอม
โอ้เหี้ย กูทำมาก
กูจะตายเอา
โอ้ย
ใครมีไอเดินมาดิจะเดินหนีตำเบือก
ดูเลือดกูไหมไอ้สัส
ออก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 อย่าเข้าอย่าเข้า
ออกที่ไหน จะเข้าอ่ะ โอ้ไม่เข้าก็ได้วะ
เกมมึงเอาอายมั้ย
ไม่เอาตายนะ สู้ไปถึงตั้งโคตรเกลียดเลย
ไปไหนกันแล้ว
ตาย
เฮ้ยมันเริ่มเกิดแล้วนะเฮ้ย
พอเล่นอยู่มาจับใคร ก็เขาบอกว่าเล่นอยู่แป๊บเดียว มันเล่นเป็นตา มันโดนหักแต้ม
จ๊ะ
รีบเอ็นดีกว่าดูท่าทางแล้วแม่งจะไม่ไหวนะ
มันมันเอ็นแล้ว รอเดฟดีกว่าเพื่อนกำลังมา
รอเดฟไปรีบดันไปให้มันกดดันไปเรื่อยๆดี
เออ จะดันอยู่นี่แหละครับพี่
อะไรมึงอ่ะไอเด็กน้อยเอ้ย
อะไรของพี่วะ
<laughs>
ด่ากูกูด่ากูจะงงเด้งงเด้
งงดิเลยไม่ต้องมาลอกเลียนแบบเลย
ผมเรื่องเลย
ไอ้สัตว์แล้วเขาจะเอาเหรอ
อะไร อ๋อเพิ่งปิดตำนานใครอะ
โนมา
นะพี่ ฟางกูคุม ไอ้สัตว์จะโดนต่อตายแล้ว
ทำไมพ่อทำอะไรครับ
จะฉีดเพราะว่ามันตะไคร่น้ำเดี๋ยวฝนมามัน
หืม
งงเด้งงเด้
จะทำให้ฝ้าแตกฝ้า
เปล่าหรอกเล่นตานี้จบก็ไปล้างรถไง
งงเด้งงเด้
หนูว่าเลิกเล่นแล้วมาช่วยคุณแม่ดีกว่า
ยัง
รู้จักเปล่างงเด้งงเด้
บอกกอง
จบมึงก็ไปช่วยแหละ
เชื่อมฟาง
รีบเอ็นเลย
ไปตลาดที่ไรลืมทุกที
ฝึกไหวใช่ไหมเนี่ยความอึดเนี่ย
ไหวไหว
มานาน้อยยัง โว้
บวกกันแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห
โอ้โห โดนเปิดก่อน
โอ้ไม่ทัน
โหตายห้าตัวเลยเหรอ
บัตเตอร์
มันเกิดแล้วเนี่ย
พี่ตันเต เออมันเกิดแล้วเนี่ยจบเลย ดูยังไงก็แพ้อะคราวนี้
จะแพ้พวกมึงไง
ไม่ออกกันให้หมดอ่ะมันออกกันหมดมันสักสี่ตัวก็มันไม่ลงเลย โนแมนแม่งเกิดแล้วอ่ะดูดิ
ไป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 
เนี่ยตายละ
ปิดไมค์เด็กน้อยอ่ะ ไปออกกลางเลยเร็ว บอลมาเร็ว
ทำหนึ่ง
เห็นเหรอ
เห็นที่มันมีไอ
เหี้ยเอ้ยโดน แม่งเกิดแล้วเนี่ย
โดนอะไรอ่ะ
ตายดิเหี้ยสเกลเข้าตูดเนี่ย บอมตีเลย เอาไม่ได้ เอ้าเอาใบนี่ว่ะ เร็ว บอมมาตีเลย จบ
โอ้โหได้ดูเลยไม่ดู
เขาดันบนแล้วรู้อย่างเดียวนะรีบดันเนี่ย ใครดันได้ก็ดันแล้วนะ โอ้โหพึกตีอย่างแรงอ่ะ
Double ไง double ดูเลือดได้สิ
ตีไปก็
นั่นไง
มันเกิดแล้วเหรอวะยังวะ
ซื้อเกิดเปล่า
เอาตัวปลอมไปตีป้อมหมดนะ เอาของมาเอาของเอาของ
วิทเล่ลองตายนะ
ขอได้ปะ ไปไป ไปแล้วดันนะ
ระวัง นั่นไง
บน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 
โห อย่างไว ระวังเค้กระวังโดนซูม
มีจิต
เค้กวาเดนมา
อืมนี่มันยิงไปเถอะ
เค้กกับเค้ก
เออเกินไหม ไปไปบนต่อบนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแทงให้ โอ้ยคอนเถอะ
เหนื่อยแทน
โดนขนาดนี้ละ เกียงบานแล้วมั้งเนี่ย
หมดแล้วเนี่ย
ออกก็ไม่ออกมา
อืม
คอนก็ไม่คอน
มันออกมาแล้วพึก โอ้โห
รอด้วยสิ
เอ็นให้จบเลย
ตายตาย
พึกอยู่ไหนอะ โดดเลย
skill หนึ่งไม่มีอะดิ
ตีมันตีบ้านไป
เก็บทำไมวะ
ตีทิ้งเลย
ตีแม่ง
พูดกันตีไม่มีตีทิ้งแม่งเลย ปื๊ดชนะ
ไปแล้วนะ
เออ